กันต์ออกมาโพสต์เศร้า เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับกัน กันตถาวร อดีตนักแสดงที่ภายหลังได้ผันตัวเองไปทำหน้าที่เป็นพิธีกร และดูเหมือนว่าจากการผันอาชีพทำเจ้าตัวนั้นรุ่งสุดๆเลยก็ว่าได้ กลายเป็นพิธีกรมือทอง มีงานพิธีกรล้นมือ โดยทางด้านของกัน กันตถาวรทำหน้าที่เป็นพิธีกรอยู่หลายรายการ ไม่ว่าจะเป็น I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ The War Song ร้องข้ามกำแพง 10 Fight 10 Season 2 หรืออื่นๆอีกมากมาย ล่าสุดทางด้านของกัน กันตถาวร ประกาศแจ้งข่าวเศร้า ปิดตำนาน I Can See Your Voice Thailand หลังออกอากาศมานาน 6 ปี โดยได้แจ้งข้อความเอาไว้ว่า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ขอบคุณทุกหมู่มวลกระบวนการและผู้ชมทุกคน เราเจอกันทุกวันพุธมาเกือบ 6 ปีแล้วนะ หลังจากนี้เปลี่ยนให้อะไรใหม่ๆมาเจอพวกคุณบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอพวกคุณใหม่กับสิ่งใหม่ๆเช่นกัน ขอบคุณอีกครั้งกับทุกความสุขที่มีให้กับเรา และที่เรามีให้กับคุณ @ICanSeeYourVoiceThailandOfficial นักร้องซ่อนแอบ งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียว เสียดายอยากให้มีต่อ ใจหายเหมือนตอนไม่มี The Mask เลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ใจหายเลย เคยนั่งดูทุกวันพุธ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ขอบคุณที่ให้ความสุขกับพวกเรามาตลอด 6 ปีนะคะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า รอติดตามรายการใหม่ค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ขอบคุณคุณกันคุณลิงและทีมงานทุกท่านที่มอบความสุขมาตลอด 6 ปีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ